เข้ามาทำอะไรกัน
ไฟโฟ
รู้ไหมว่าฝั่งไทยอ่ะเขาจับคนลักลอบเข้าเมืองอ่ะโดยผิดกฎหมาย
ลูกครับ
รัฐบาลได้ฝั่งกัมพูชาได้ช่วยเหลืออะไรไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ
รัฐบาลได้จัดหางานให้ทำไหม
ไม่ได้หางานให้ทำครับ
อยู่ฝั่งกัมพูชาลำบากไหมและมีเงินใช้ไหม
ที่ฝั่งกัมพูชามันลำบากครับมาหาเงินอยู่เลยครับ
ทางไทยนะกีจับหนองพงอ่ะโจรมัวเขาเขาเขาเอาไว้เป็นพอกฎหมายนะ
ចា
อืม เอ่อทาง รัฐบาลทางกัมพูชาเนี่ยกีช่วยอยู่ครับตอนไงกี
អឺ
อ่อยรอบตัวเองนะ
គេជួយរកការងារឲ្យធ្វើ
อ๋อ
តែ
รัฐบาลนะ
ពួកខ្ញុំអត់បានទៅចុះឈ្មោះ ទេ
อ๋อ เขาช่วยแต่ไม่มีงานให้
ចេញទៅ ចា แล้วក៏ទៅផ្ទះ
อ่าก็เลยอยู่แต่บ้าน
អត់បានទៅផ្ទះ ចាអត់ទាន់បានធ្វើអីទេចេញទៅនៅផ្ទះ
อยู่เตี้ย
ចា
อยู่แต่บ้านไม่ได้ทำงานเลยไม่มีเงินแล้วก็เลยกลับมาใช่ป่ะ
ចា
โอเค กลับแล้ว